สวัสดีค่ะ น้องแทนอภิญญานะคะ ตอนนี้น้องแทนอยู่ที่บริษัท เอ็น แอล Wellness นะคะ วันนี้อยากจะนำเสนอข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของกาแฟที่อยู่ในมือของน้องแทนนะคะ กาแฟบาลานซ์นั่นเองนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่เพิ่งจะมาดูวิดีโอนี้หรือมีโอกาสที่จะรับกาแฟของเราไปทานแล้วนะคะ ในส่วนของกาแฟบาลานซ์นะคะ สารสกัดเนี่ยนำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ หลักสำคัญเลยเนี่ยมีอยู่ สาม ชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือโสม เห็ดหลินจือนะคะ แล้วก็ถั่งเช่านะคะ สามารถช่วยปรับสมดุลในร่างกายของเรานะคะทำให้เลือดไหลเวียนดีนะคะ บางท่านนะคะมีอาการโอ้โหนะคอเลสเตอรอลสูง ไขมันสูง เบาหวานนะคะ กาแฟบาลานซ์ของเราเนี่ยสามารถช่วยลดอาการต่างๆ ที่น้องแทนพูดมาได้นะคะ เนื่องจากว่านะ ของเราเนี่ยสารสกัดนะคะ ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลนะคะ ท่านที่บางท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเบาหวานนะคะกำลังควบคุมน้ำตาลอยู่นะคะ แนะนำให้ทานกาแฟบาลานซ์ของเรานะคะหนึ่งซองมี สิบห้า กรัม มีกาแฟ สาม กรัม มีสมุนไพร สิบสอง กรัมนะคะ และที่สำคัญเลยเนี่ยสารสกัดทั้งหมด สิบเก้า ชนิดนะคะโอ้โหนะทานเข้าไปแล้วเนี่ยสารสกัดหรือสมุนไพรต่างๆ จะเข้าไปฟื้นฟูร่างกายของเรานะคะ ท่านที่มีอาการนอนไม่หลับเส้นยึดเส้นตึงนะคะ มีอาการไหล่ติดออฟฟิศซินโดรมนะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นเบาหวานเรื้อรังมานานนะคะ น้องแทนแนะนำให้ทานกาแฟบาลานซ์ ดับเบิล โอ ของเรานะคะ หนึ่งกล่องมี สิบห้า ซองนะคะ เราสามารถชงดื่ม หนึ่ง ซองตอนเช้า หรือบางท่านอยากจะทานตอนเย็นเพื่อฟื้นฟูก็สามารถทานเช้าซองเย็นซองได้นะคะ รับรองได้เลยว่าอาการที่น้องแทนเอ่ยมาเบื้องต้นนะคะ ดีอย่างแน่นอนนะคะ เพราะตอนนี้น้องแทนมีโอกาสดูแลท่านที่มาสั่งซื้อกาแฟบาลานซ์ ดับเบิล โอ ของเราโดยเฉพาะบาลานซ์นะคะ ทางสื่อโซเชียลที่มี มีโอกาสได้มาสั่งซื้อไปแล้วนะคะ น้องแทนก็ดูแลโอ้โหกลับมาซื้อซ้ำเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ถ้าหากว่าท่านมีอาการอย่างที่น้องแทนพูดอยู่หรือไม่ไม่มีหรือไม่มีอาการอะไรก็ตาม สามารถที่จะมาสั่งซื้อกาแฟของเราไปทาน เราจะทานกาแฟยังไงให้มีรสชาติหอมกลมกล่อม แล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะคะ ในส่วนของกาแฟบาลานซ์ของเรานะคะ มีหลายท่านสั่งซื้อไปทานแล้วสั่งซ้ำเยอะมากๆเลย แนะนำเลยนะคะ ชงดื่มตอนเช้าหนึ่งซองและตอนเย็นหนึ่งซองได้ทำให้เราหลับลึกหลับสนิทระบบเลือดไหลเวียนดีปรับสมดุลในร่างกายนะคะคำว่าบาลานซ์คือสิ่งไหนก็ตามที่ร่างกายของเรามีปัญหาอยู่ตัวนี้จะเข้าไปปรับสมดุลนะคะ รสชาติหอมกลมกล่อมนะคะ น้องแทนยินดีให้คำแนะนำถ้าหากว่าท่านใดมีโอกาสมาดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ น้องแทนจัดส่งของแท้จัดส่งของแถม จัดส่งของจริง รอรับของได้เลยที่บ้านเก็บเงินปลายทางชุดหนึ่งเดือน ห้า กล่องนะคะ อยู่ที่ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะคะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ ขอบคุณมากค่ะ